สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับ Family Fors in Sweden มื้อนี้มาเก็บเห็ดคือเก่า ว่าแต่เข้าป่ามาก็มาพ้อเห็ดเนาะ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเนาะอุ้ย ช่วยช่วยช่วย มาพ้อเห็ด เห็ดเหลืองคือเก่าล่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นฤดูของเห็ดเหลืองเนาะ นี่สิถ่ายให้เบิ่ง อืม เข้ามาในป่าก็มาพ้อ พี่ เบิ่งมันเกิด คนบ่ค่อย เห็นมันเด้นี่ คน เห็นบ่ ได้ขุดเอาอยู่นี่ <laughs> พี่ บ่เกิดอยู่ไกลๆ เบิ่งโอ้ดอกกำลังงาม ดอกกำลังพอกิน อืม นี่ ลกเอา เดี๋ยวต้อง นี่นี่ หญ้าแหม มันต้อง เฮ็ดวิธีใดมันสิได้ จ้า มาหนูกำลังเก็บเห็ดอยู่เนี่ย ถมไว้ให้มันเกิดปีหน้า จ้า มากับพี่สมคือเก่านั่นล่ะ อะไรพี่ มาเก็บเห็ดเนี่ย <coughs> หนูมาเจอเห็ดอ่ะ อืมเป็นไง โอ้ยนางทับมันตัวนี้ พี่หาเลยมันมีอยู่แถวนี้น่ะ ฮะ มากับเอื่อยสองคน มันมีอยู่เด้พี่น้องอยู่แถวนี้มันขึ้นมึงห้อยค้นหา อืม ป้าพี่น่ะมึงข้างหลังมัน เขาเหยียบมัน บ่แม่นแต่เขาแหละเจ้าของก็เหยียบพี่ หาเลยหนูเจอได้อยู่นะเนี่ย มันเหมือนมีคนมาเก็บแล้วเนี่ย อืมพี่นะ อยากเห็นบ่ มันเจ้าเห็นบ่ เห็นเห็ดบ่นี่ โอ้ยหมดเข้ามางาใหม่ เอาตายตายตาย พี่ เขาก็ว่าบ่ให้ทำลายมอสเขา แต่ว่าเฮาสิเอาเห็ดเนาะเฮาก็ต้อง เบิ่งดอกเห็ด เจอกันไหมน่ะ ย่างเข้ามาบ่ทันได้พอห้านาทีพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อ พี่น่ะ ป๊าดดอกนี้ดอกใหญ่ดอกงามคัก อืมบ่ทันได้ตัดขาเก็บไปก่อน เอื้อยเขาเจ้าสิบ่ท่า รอหนูด้วยนะ พี่ดัวพี่ดวน ไม่มีใครเก็บมันเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยน่ะ พูนอยู่ข้างในอีก เพีย มึงติล่ะ มันจั่งซี้มันก็เกิดได้มึงน่ะ อืมมีแต่ดอกงามๆ โอ้ยพี่น้องหนึ่ง มึงเนี่ยนะ โอ้ยคนบ่เห็น ทุกคนมองไม่เห็นมา พี่ พี่ส้ม ไปก่อนข่อยเหรอพ่อแม่พี่น้อง หมู่ก็ได้ มันมีอยู่นี่แหม อืม พี่ส้ม อยู่นี่เคยพ้อฮอดเห็ดอันนั้นเด้พี่น้อง เคยได้ฮอดเห็ดอัน เห็ดเผิ้ง เสียงหยังล่ะ เห็ดอันเผิงหวาน ไปทางใดแล้ว ทำไมไม่รอหนูเลย พี่ส้ม ทำไมทิ้งหนูเนี่ย หนูบอกว่าให้ไปเก็บเห็ดฝั่งนั้นก่อน พี่น้องเบิ่งเห็ด เห็ด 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 ได้ดอกหนึ่ง น้ำหยา น้ำยุ่งนี่ โอ้ยแตกแล้ว หนทางคนยางอยู่หม่องพุ่น หม่องนี้หม่องเก็บ อืม ดอกงามมันหลุดตาเขาด้วยนี่ คนบ่เห็น ใหญ่ๆอวบๆสวยๆเลย ทั้งยานเหยียบมัน มันมีแบบหลุดตาเขานะพี่ มันหลุดตาคน มันหลุดสายตาเขา พี่สมก็เก็บทางพุ่น <laughs> หลายบ่ยาย แสดงว่าเจอเหตุการณ์นั้นน่ะ ที่จริงมันก็หายากยากเด้อพี่น้อง เห็ดน่ะ มันบ่ได้หาได้ ง่ายๆปานใดเด้ ต้องแบบว่า ตาดีๆ ทั้งจอบทั้งส่องทั้ง กว่าสิได้ กว่าสิได้แต่ละดอก เขาขายสองสามร้อยก็เป็นแต่เขาขายอยู่เด้อ อันนี้เบิ่งแหน่เป็น นี่ สิแม่นเห็ดบ่นี่ ถ้าบ่แม่น อืม พี่น้อง มาพ้อเห็ดแล้ว เพีย มันเจ้าเห็นบ่นะ พี่ลี่อยู่ในหญ้านี่ เพีย โอ้ย ย่างมาย่างมาก็มาพ้อ โจ้ย งามคัก พี่ เห็นบ่ ดอกงามๆเลยพี่ โอ้ยตายแต่เหลือใจ อ่อนซ่อน เสร็จแล้วเขาบอกว่าให้เอาปกไว้ ปกไว้ให้มันขึ้นปีหน้าอีก เห็นบ่ อืม อ้อมโพนนี่ พี่ ฮะ นี่แหละหนูเก็บอยู่อ้อมโพนนี่มึงแม่ไปได้ดอกบักหลายดอกนึง พี่ส้ม ฮะ มันหลายแมนอยู่ เนี่ยหนูเอาอยู่อ้อมโพนนี่ <laughs> โพนน้อยๆนี่บางหลายดอก พี่นะ เขาก็สิได้หลายค่ะกันแล้วมึงห้อยคนจกเอาในเพียงเพียง มันมีมันขึ้นอยู่ได้พี่สม มันขึ้น บ่แม่นมันบ่ขึ้นได้นี่ มันหลายอยู่ แต่ว่าคนเก็บก็หลายคือกัน พี่ สายตาข่อยคือจังมองไกลๆ นี่น่ะ ข่อยเอาอยู่หม้องโพนนี่ อ้อมอยู่โพนเดียวนี่ <laughs> แต่เขาก็จกไปแล้วนี่ อือหือ ที่น่ะ มัน โอ้ย แต่สิโยมเอาอัน ก็สิโยมเอาขี้ดินไปนำหลายหมู่เอื้อยเขาเจ้าก็ว่าเก็บเห็ดอิหยังคือสิมา เอาฮอดดินฮอดหญ้าเมียบ้านนำ <laughs> ป๊าดอยู่หม้องเดียวได้เป็นสิบดอก พี่น้อง ฮะ นี่อยู่โพ้นนี่ <laughs> เที่ยวรุ่นก็มาเอามันอีกอยู่โพ้นนี่ <laughs> จื้อไว้ ฮะ เอาอัน <laughs> เอาเสียกผูกไว้ เอาผ้าเอาผ้าแดงผูกไว้ <laughs> ปีหน้ามาจังสิจื้อได้อีกจังสิบ่ โอ้ยพี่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  มีไอ้สมกับย่างอ้อมข่อยอยู่กับบ่มาเก็บเอาเห็ดเด้ <laughs> อยากให้ข่อยได้ติ อยากให้น้องได้เก็บติ อยากเก็บมาหลายปีแล้ว คือหิวข้าวแท้เนาะบัดนี้เนาะ ปิดไว้ สิแม่นอยากให้น้องเก็บอีหลีล่ะ พี่ก็เก็บเอาทางพุ่นล่ะวะติ นี่นะ ก็มัวเก็บเอาแต่ดอกเล็กๆอยู่นั่นแหละ เห็ดหนานวล อืมนี่เห็ดหนานวล พี่น้อง ก็ใช่ไง หนูก็บอกมัวแต่เก็บดอกเล็กอยู่นั่นแหละ เอาแล้วเมื่อกี้มองเห็นเห็ดหน้านวลอยู่ตรงไหนอีกนะ อ๋อนี่ไง ดอกเห็ดหน้านวล เขาก็ล้วงเอาเห็ดหน้านวลไปเหมือนกันตัวนี้ เหมือนเจอเห็ดเหลืองด้วยนะตรงเนี้ยน่ะ แล้วมัน มันหลุดตาไปอีกแล้ว เมื่อกี้ยังมองเห็นมันอยู่เลย มันหายไปไหนวะ คือจังพ่อใหญ่อันนั้นว่า เอ้ากะแนมเห็นไวๆอยู่นี่แม่ <laughs> นี่เด้ อัน ข้าจะถ่ายคลิป หันมาอีกเทื่อหนึ่งเห็ดเสีย โอ้ยพี่น่ะดอกอันนี้เห็ดนั่นหน้านวล มันบานแล้ว มันถิ่มไว้นี่ซะ ให้มันขึ้นปีหน้า หนูปวดเยี่ยวตั้งนานแล้วไม่ได้เยี่ยวสักที ฮะ มาเก็บเห็ด มาเก็บเห็ดก็สิเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบ <laughs> ปวดเยี่ยวนะฮะมองเยี่ยวบ่ได้จักเทื่อ ในป่าหาที่เยี่ยวยาก มันไม่ใช่อะไรหรอกพี่คือคนเยอะไงแล้วหนูก็กลัว หนูกลัวเขาคนมาเจอไง ใครมาเก็บเก็บเอาเห็ดอยู่ในหลุมนี่ <laughs> มันจังไหนเห็ดจังไหนคือไปเกิดอยู่ในหลุมจังซะ เจ้าติจกเอามันอยู่ในหลุมหนู <laughs> จะมากินกาแฟ จะกินกาแฟพักกินกาแฟ ข้อยก็ทายไปหมดนั่นล่ะยาย แต่ว่า
อยาก อยากได้อันนั้นวะ
แต่ขี้เกียจถ้าขี้เกียจอันนั้นก็เอาแก้วนี้ก่อนงั้นค่อยเอากินงวดหลังเผื่อวันหลังลืม
นี่
ถ้าขี้เกียจเอากลับก็มันไม่หนักอยู่แล้ว
อะไร
แก้ว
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 ไม่เอาแก้วนี้เลยกินเสร็จแล้วก็จะได้บี้บี้บี้ทิ้ง ใส่ในถุง นี่ไงถุงขยะหนู <laughs>
นี่น้ำร้อน
อ๋อนี่บอกน้ำร้อน
อ๋ออ๋อ
แต่มันหวานมากไอ้กาแฟทีอินวันนี่
ก็เอานี่เติมน้ำตัว
หนูก็ว่ามันหวาน หนูเอาไอ้นั่นเติมด้วยนิดนึง
อืม
เพราะว่าพี่กินในแบบ มีไม่มีนมใช่ไหม พี่กินกาแฟดำเฉย
กาแฟน่ะกินดำแต่ชาน่ะกินหวาน
เราผสมกันไปเลย
อืมนั่นแหละ
โอเค
วันนี้ใส่เส้นใหญ่มาเลย
เขาเพิ่งให้มา
นี่คือมีโปรเมนต์นี้เนาะ
เขาเพิ่งให้มา
อืม
ทีมงานหมอลำซิ่ง <laughs> ทีมงานหมอลำซิ่งมาเก็บเห็ด <laughs> เป็นวัน พ่อแม่พี่น้อง ได้สมมาพอเห็ด
เห็นแล้วนะดอกนั้นนะก็รีบกลัวไอออนเข้าไป
เดี๋ยวนะ หืมกลัวไอออนเข้าไปหนูก็ได้เยอะแล้วพี่ก็เก็บเถอะ
ไม่เพื่อไม่ใช่ว่ากลัวไอออนแย่งกลัวไอออนแบบเห็นก่อนแล้วเออเจอแล้วเจอแล้วอะไรอย่างเงี้ยไง
หนูบอกแล้วไม่ต้อง หนูเป็นแผนกถ่ายทำหนูบอกแล้วหนู
อืม อุ้ยบุญมาเจอบุญสุกก่อนอีกแล้วตาย
ไป
เอาส้มเขาเพิ่งไปจกมาเมื่อกี้ตรงนี้แต่ทำไมเขาไม่ไปหาตรงไอ้ส้มน่ะ
พี่นะ นี่ พี่สมจะทำมันด้วยเนี่ยมันดอกหนึ่งบ่น่ะ เห็นบ่
ออนเอ้ย
ไม่ใช่
ดอกเดียว
<laughs> รีบไปกลัวออนมันไปก็ได้ดอกเดียวอย่าเห็นมันแตก เสียดายมันเฮ็ดดีๆห่วย เนี่ย
นี่เข้าไปก็เจออยู่
ดึงเห็นมัน <laughs> ดึงออกมาให้มันหมุนเห็นอย่างไรนั่น
เอ้ามันก็หลายดอกเนาะ
ป๊า ดพ่อแม่พี่น้องเจ้าเบิ่ง
มันอยู่น้ำกันหลายดอก
เจ้า ความ ความขายาวของมัน มันขึ้นมาเพื่อสิ ให้พ่อแสงแดด อือขามันก็บ่เอาตินี่บ่ ทิ้งไว้นี่ให้มันขึ้นปีหน้าติ โถโถโถพี่พี่เป็นไงเจอไหม
เจอเจอเจอ
เยอะเลยเหรอ ว่าแล้วพี่ส้มบอกว่าต้นไม้ต้นนี้เนี่ยมันล้มลงมาทับเนี่ย
น้อยกว่าของไอ้ส้ม
ฮะ
บอกน้อยกว่าของไอ้ส้มแต่ฝั่งนี้ก็มีเห็นไหม
เออเอา
ก็บอกว่าเนี่ยตรงนี้เนี่ยมัน
อุ้ยพี่ให้หนูถ่ายก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันไม่สวยเหมือนของไอ้ส้ม
อุ้ย ไม่มันไม่สวยแต่มันเยอะหนุนพี่เก็บไปเยอะๆนั้นน่ะนะยาวไป
อืม
ถ่ายถ่ายไป
ถึงตรงนู้น
ยาวไปนู่น
เอาเก็บ
ถ่ายถ่ายไป
เดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งเหยียบมันอยู่ข้างใต้นู้นก็มีเห็นไหมหนุน เห็นไหมเออเอาเก็บเอา
เห็น เดี๋ยวเก็บทางไหนดีล่ะ
นะดอกนั้นก็ใช่ แล้วก็ไปตรงนู้นเลยพุ่นนะ
<laughs> ก็จะถ่ายตอนเก็บจะเก็บให้เก็บดอกไหนก่อนดี
จะเก็บตรงไหนก่อน
ยาวไปนู่นนะ นู่นนู่นนู่นอยู่ใต้ต้นนั้นนี่อีกพี่ พี่เห็นไหมนู่น
ตายแล้วผัวไม่ตายแล้วผัวไม่ตายแล้ว
ฮะนั่นนั่นนั่นเหลืองเหลืองนะ
จ้า นู่นฟังนี่อีกคุณน่ะ
บอกว่าขานะไอ้
โอ้โหมันยาวไปนู่นเลยน่ะ
ส้ม
เออ
ผ่าหมาออกจากปากวันนั้นว่าจะไม่นินทาพาผัวในป่าวะ
พี่ส้มไปเก็บฝั่งนู้น
ก็เก็บอยู่นี่ไง
พี่อย่าลืมนะเนี่ยดอกหนึ่งอยู่ตูดน่ะ เนี่ยอีกดอกหนึ่งเนี่ย
ได้ได้เห็ด ได้เห็ดเยอะแล้วสบายใช่ไหมถ่ายได้อย่างเดียว
นี่นี่ตรงเนี้ยเนี่ย
ไหนดอกไหนนะเมื่อกี้ที่ในตูดนะ ในป่า พอดีเลยสบายอ่อนเลยได้ได้เห็ดเยอะกว่าเพื่อนก็เลยมีเวลาถ่าย
ใช่ <laughs> อ๋อ มันเป็นต้นไม้ต้นนี้ที่พี่ส้มบอกมันมันล้มลง มันล้มทับ มันล้มทับ
เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนั้นเอามาเดี๋ยวไอ้
แกบอกว่ามันล้มทับเห็ดน่ะ มันจริงๆด้วย พ่อแม่พี่น้อง
อุ้ย
เอาแล้วใช่ไหม
มีอีกไหม ความขาอย่างนี้เอาขาขึ้นไม่ได้เลย
เห็นไหม มันล้มทับซะแหลกลานเลยใช่ไหม คนได้เยอะแล้วเขาก็เจ็บใจเย็นๆได้ ไม่ซีเรียส
จ้า
<laughs>
ตามบายน้องเอ๋ย
ตามไป ก็เรา
กินข้าวอีกนะเยอะก้มก็ไม่ได้ กินเยอะกว่าเพื่อนอีก
จะเดินกลับไปทำไมไปทางนี้
เอาบอ อุ้ยนี่ไงดอกนี้ก็เอามันหน่อยไหม หนูคือบอกว่าหนูจะไม่เก็บแล้ววะ เห็นอันนี้ <laughs> ไอ้ที่อยู่ข้างหลังหนูนี่ก็เหมือนกันเนี่ยหนักอยู่เนี่ยในกระเป๋าเนี่ย
เก็บก็เก็บแบบนี้
เก็บจังไหน
เนี่ยจังสิ
อืมไอ้ตุ่มๆเนี่ยนะ
จ้า
<coughs> เฮ้ย